สวัสดีนะคะ วันนี้ช่องนานาพารวยนะคะ ก็จะมาดูวิธีเก็บมะนาวนะคะ เก็บมะนาวยังไงให้ได้ สดไว้กินได้นานนะคะ อันนี้ลองมาดูเปรียบเทียบ อันนี้เก็บ2 เดือนแล้วนะคะ พอดีได้มะนาวมาจากเพื่อนให้มาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า กินไม่หมดนะคะ ว่าจะเอาไป ให้เพื่อนก็ยังไม่มีเวลาเอาไป อันนี้ดูวิธีเก็บธรรมดานะคะ อันนี้เก็บแช่ตู้เย็นธรรมดา ผลก็จะออกเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่สวยงาม อันนี้เปรียบเทียบในระยะเวลา ที่ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้เก็บในถุงธรรมดาใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้หยิบออกมาจากขวดนะคะ ขวดที่เรา เก็บไว้นะคะ มีวิธีทำยังไงนะคะ นี่ก็คือก็ยังคงความสดถึงจะเหี่ยวบ้างแต่ก็คือ ยังสดได้นานนะคะ เป็นเดือนแล้วนะคะ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ ก็ทดลองทำวิธีง่ายๆนะคะ ก็ โดยการใช้ เนี่ยนะคะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ มาตัดออก อันนี้มาดูผลงานที่ตัดแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้เลย นี่เลยนะคะ เราก็ตัด จะเป็นขวดน้ำหรือขวดน้ำอัดลมก็ได้นะคะ นี่นะคะก็ตัดขวดแล้วก็ ลองเอาใช้ใบตองนะคะ รองในก้นขวดดูนะคะ อันนี้ลองมาเทดูนะ อันนี้เพิ่งเราเอาจากตู้เย็นมาดูผลงานนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อันนี้2 เดือนแล้วนะคะ ก็ยัง เก็บไว้ได้นาน ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ นี่เลยค่ะ มะนาวก็ยังสดไม่เหี่ยว อันนี้เก็บธรรมดา นะคะ เก็บธรรมดาก็จะเหี่ยว เหี่ยวไม่สวย นะคะ อันนี้เลยมาทำกันนะคะ อย่างที่บอกเก็บมะนาวใส่ขวดนะคะ ตัดไว้เลย ใช้วิธีง่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เราก็ครอบไว้นะคะ อันนี้เป็นวิธี ครอบไว้ ยัดเข้าไปนะคะ อันนี้ แต่อันนี้คือถือกล้องมือเดียวก็เลย ไม่ถนัดในการที่จะใส่เข้าไปนะคะสมมติอันนี้ใส่ไว้นะคะ ก็ตัดง่ายๆนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้เป็น 2-3 เดือนนะคะ ก็ยังความเป็นสด ถึงจะไม่สดมาก เท่าที่เก็บใหม่ๆ อันนี้ได้มาก็จากมันเหี่ยวเหี่ยวแล้วนะคะ ไม่ได้เก็บมาสดๆอยู่ เพื่อนเก็บให้อยู่ในครุจนเหี่ยวแล้วนะคะ เราก็จะเก็บแบบไหน จะแบบคั้นหรือจะแบบอะไรดี ก็ลองตรงนี้ดูนะคะ ทำแบบนี้ดู ก็วันนี้ก็หยิบมาดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีถนอมอาหาร เก็บรักษาความสดของอาหารได้นานขึ้นนะคะ อย่างมะนาวนี่เราก็ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้บ่อย เก็บไว้นานๆก็จะเหี่ยวไปเฉยๆนะคะ เหี่ยวแล้วก็เสียด้วย ลองนำไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ เก็บมะนาวอุปกรณ์ไม่ยากเลย นะคะ ใช้กรรไกร นะคะ ตัดปากขวด เปรียบเทียบให้ดูได้เห็นเลยนะคะ อันนี้แบบใส่ขวดนะคะ อันนี้เอาออกมาแล้ว นี่เลยสดได้นาน อันนี้เก็บธรรมดาใส่ถุง เหี่ยวแล้วก็เสียไปเลยนะคะ ทดลองทำดูนะคะเพื่อนๆ จะรู้ว่าได้มะนาวสดกินได้นาน ตามสูตร บายนานาแบ่งปันสาระความรู้ ก็จะมีวิธีการดีๆอะไรที่ทำแล้วได้ผลนะคะ ก็จะมา ลงคลิปไว้เพื่อ แบ่งปัน ความสุข แบ่งปัน ความรู้กันนะคะ ในช่อง YouTube นานาพารวยณัฐกรยอดเสานะคะณัฐกรยอดเสา @gmail.com นะคะ ก็มีสาระครบครัน สิ่งนำสิ่งดีๆสู่ชีวิตนะคะ ลองทำตามเลยนะคะ แต่เพิ่งจะได้มะนาวสด กินได้นานเลย ค่ะสำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆที่ทำด้วยตัวเองและได้ผลก็จะนำมาเสนอ ให้ เพื่อนๆชาว YouTube นำไปทำ ปฏิบัติดูนะคะ วิธีถนอมอาหารง่ายๆ อุปกรณ์ก็ง่ายนิดเดียว ค่ะพบกับนานาพารวยในช่อง นี้ได้ในคลิปถัดไปนะคะ ติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการที่จะนำสาระดีๆมาแต่ให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.